ครับ
คู่กัน
Start recording ก็คืออัดคลิปไว้
Start Recording คือการวิ่งเข้าสตูดิโอของ YouTube
อ๋อครับ
อันนี้เราบักไปขึ้นตรงนู้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้น stream ตัวนี้ได้เลย
เราก็เขียน status อะไรนู่นนี่นั่น
เรียบร้อย พอเขียน status เสร็จปั๊บโพสถ่ายทอดสด ปั๊บตอนนี้ Facebook มันก็จะขึ้นก่อน YouTube ขึ้นแล้วตอนนี้นะ ใช่ไหม YouTube ขึ้นแล้ว ขึ้นอย่างวะ ทำไมมันหมุนนะ ประมาณแล้ว YouTube ขึ้นแล้ว แล้วก็ YouTube ของเราแก้ไขตรงนี้นะ แก้ไขพวกคำบรรยายอะไรพวกนี้ตรงนี้
อืมโอเคพี่
แก้แค่ตรงนี้เลย ทุกอย่างอยู่แค่หน้านี้ ส่วนแชทคอมเมนต์ของ YouTube เนี่ยเราจะไม่เห็น
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้ ถ้าจะดู คอมอีกเครื่องหนึ่ง นึกออกไหมใช้คอมอีกเครื่องหนึ่งคนอีกคนหนึ่งเลย นั่งดูแล้วก็อ่านแชท แต่รู้สึกว่า YouTube จะเร็วกว่านะ YouTube จะเร็วกว่า น่าจะเกือบเกือบ real time เลยด้วยซ้ำนะ เฮ้ย เมื่อกี้ก็ประมาณเกือบเกือบ5 วิป่ะ
ก็ประมาณนั้น
จะเร็วกว่า แต่ของ YouTube เนี่ยคือเต็มจอเลย เฮ้ยทำไมรอบนี้เต็มจอหมดเลยวะ แล้ว Facebook อ่ะ
เนี่ยไงพี่เฟซเนี่ย
ก็เฟซก็เต็มมัน
เออพี่ไปทำอะไรมา
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> จำไม่ได้ทำอะไรเยอะ
เออได้แล้วพี่
โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เท่านี้นะ ไม่มีอะไร เอ๊ะ
เนี่ย
อ๋อ
มันพอดีแล้ว
ไม่ใช่ มัน อ๋อ อันนี้โถ่เอ้ยสับสนไปหมด โอเค ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเสียงไมค์แล้วว่าเราจะปรับที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเป็น volume
เออพี่
ปรับ volume ได้เลยนะ ตัวบนไม่เกี่ยวละ ตัวล่างเนี่ย ทำไมตัวล่างรับเสียงมาด้วยอะ สรุปตัวไหนรับเสียงอะอันไหนไมค์เนี่ย ไมค์ไปไหนละ
เขาก็ปิดหมดแล้วนะพี่เนี่ย
แต่ว่า เหมือนตัว Capture Device มันรับเสียงมาว่ะ มันรับมาจากไหนวะ ไม่มีนะ เสียงออกลำโพงออก ฮัลโหลโหลโหล
ไม่มีนะ
เฮ้ย
เสียงออกลำโพงออกฮัลโหลโหลโหลไม่มีนะ เฮ้ยเสียงออกลำโพงออก ฮัลโหลโหลโหลไม่มีนะ
หรือว่าเสียง
เสียงมันอ่อนมากเลยอะพี่ เนี่ยเสียงรอบข้างอะ
ไมค์ตัวไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้เปิดไว้นะพี่ ฮัลโหลฮัลโหล
มาจากไหนวะ
น่าจะอันนี้นะพี่น่าจะจากกล้องเนี่ยแหละ
อ๋อกล้องมันรับเองได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่พี่
โอ้ตายแล้ว
เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เนี่ยน่าจะอันนี้แหละพี่
เดี๋ยวปิดไมค์กล้องไปเลย โล โล
ฮัลโหล
โล
ก็ยังได้ยินอยู่ ฮัลโหลฮัลโหลครับโหลโหลโหล ฮัลโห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 ล ใช่ไหมพี่ก็อันดังจากอันนี้
ใช่ถ้าเราจะใช้แค่ตัวนี้นะ
ครับ
ถ้าเราใช้แค่ตัวนี้เราปิดไมค์ตัว device ข้างล่างไปเลย capture แค่นั้นเอง เวลาถ้าเราขึ้น Facebook เสร็จแล้วเราก็ start recording เพื่อขึ้น YouTube
ครับ
แค่นั้นหมดแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงเปลี่ยนไอ้ตรงไส้ในอ่ะมันยากนิด